อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าแพ็ครายวันวันนี้มีอะไรกันบ้าง ก็จะมีแพ็ค ดี เอ็น เอ ม่วงแพ็คตัวใต้น้ำแพ็คเจ้า hyneria นะครับแล้วก็แพ็คเจ้าลินเชเนีย โอเคเดี๋ยวเราตีแพ็คตัวใต้น้ำเลยละกันนะครับของรางวัล ก็โอเคอยู่อ้าว ดี เอ็น เอ ม่วง สองพันห้าร้อย เงินเขียว ห้าร้อย อ่างี้ดีชอบเลยเดี๋ยวเราตีแพ็คนี้กันเลยดีกว่า สี่รอบ โอเคไป อ่ารอบแรกนี้เราใช้ตัวน้ำตื้นเลย ไฮ ไฮโนเอาไทโลดีกว่านะครับ สามตัวไปเลย โอเคไม่แพ้ทางมา น่าจะสบายสบายแพ็คนี้ อ่าเดี๋ยวเราชาร์จก่อน ของเขาสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัวนะครับเอาตัวน้ำตื้นมา แล้วตีมาหนึ่ง โอเค อ่ะอย่างนี้เราก็ จัดการได้เลยนะ ใส่เลย ไปสามแต้มไปนอน สาเรียบร้อยเหลือแต่ตัวน้ำลึกนะครับซึ่งแพ้ทางเราอยู่ เจ้าหอยปลาหมึกตัวระดับ super rare มีสอง ตีมาหนึ่งเหลือหนึ่ง โอเค อ่ะอย่างนี้ก็จัดได้เลยดิสามแต้มไป ไปนอนซะ ฝับ เรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้วนะแป๊บๆสำหรับรอบนี้ มีสาม แล้ว ตีมาสอง โอเคนอนไป แต่ไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออีกต้องสองตัว จัดเลยไม่ให้เสียเวลา เขาสามแต้มฟับ เรียบร้อยสิครับ ชนะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับรอบแรกชิวๆเลย จัดตัวไม่แพ้ทางมาก็ชนะง่ายๆเนาะ รับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบครับไปต่อกันรอบที่สอง อย่างนี้ก็จัดเต่าสามตัวได้เลยดิ โอเค มา รอบสองนี้ก็ถือว่าชิลนะ อ่าเดี๋ยวเราขอชาร์จเหมือนเดิม ของเขาสองแต้ม จะเปลี่ยนตัวแนวปะการังหรือเปล่าเปลี่ยนนะครับ แล้วตีไหม ตีมาหนึ่งอ้าว อย่างนี้ชิลสิครับ อ่าเดี๋ยวเราขอชาร์จเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ สองแต้ม ตีอีกมา ตีมาสองเลย โอเคเรายังไม่นอนนะครับ เดี๋ยวก็จัดเลย แล้วก็ชาร์จไปสี่แต้ม ไป นอนซะเต่าพุ่งชนไปเลยนะครับ ตัวที่สองเขาเหลือแต่ตัวน้ำตื้นเท่านั้นนะ ตีมาสาม ไม่เป็นไรเต่านอนไป เรายังเหลือเต่าอีกต้องสองตัว ลงมาแล้วก็จัดเลยครับสองแต้มก็เพียงพอชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเต่าตบนะครับตอนนี้ อ่าตัวสุดท้าย เดี๋ยวจะได้เห็นท่าเต่าหมุนในตำนานนะควงสว่างพุ่งชน ตีมาแค่หนึ่ง โอเคเหลือสามไม่เพียงพอในการป้องกันนะ เราก็จัดเลยครับแปดแต้มไป เข้าเจ็ด ตั้งหลัก ควงสว่านหมุนไป ชนกระจกแตกครับโอเค ชนะไปนะครับในรอบที่สองก็ถือว่าชิลอยู่ ไป รับ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบครับ ไปต่อกันรอบที่สาม อ่าโอเค จัดหอยปลาหมึกเลยสองตัว แล้วก็จัดเจ้า hyneria ไปเลยดีกว่าเรามีตัว level max นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะนี่ไงโอเคเดี๋ยวเราได้เห็นเจ้า hyneria ล่าแพ็ค hyneria กันนะครับ ชนะทางเราขอชาร์จ ก่อนเลย ของเขาสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัว มา ไม่ทำอะไร ชาร์จต่อเนื่องไป ของเขาสามแต้ม แล้วก็ตีมาสองนะ โอเคเรายังไม่นอนนะครับเขาเหลือหนึ่งเดี๋ยวเราก็ตีเลยเผื่อไปหนึ่งแต้มเพราะเขาเหลือหนึ่งแต้มเนาะ แล้วก็ชาร์จไป ไม่ป้องกันเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรนอนไปตัวแรก เหลือแต่ตัวแนวปะการังแล้วนะครับซึ่งแพ้ทางเรา มีสี่แต้ม แล้ว ตีมาสาม หอยปลาหมึกเราก็นอนไปสี่ตัวแรกเขาเหลือหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ จัดเลย โอเคไปสามแต้ม เอาไปชาร์จอีกแล้ว ตัวสุดท้ายของเขาแล้วนะครับเจ้าเต่า มีห้าจะตีเราเท่าไหร่ โอ้ไม่ตีเลยนะ ไม่ตีงั้นเราเก็บแต้มชาร์จ แล้วก็โจมตีไป โอ้ดีไม่เข้า ไม่เป็นไรดีแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวเต่าเขานอน ตอนนี้มีหก ตีมาหกนะครับ แต้มหมด โอเค มาแล้วครับเจ้า hyneria ของเราลงสนามมา พร้อมที่จะจัดท่าไม้ตาย แปดแต้มจัดเลยครับ ไป แปดแต้ม ไปตีลังกาก่อน แล้วก็ว่ายไปพุ่งไป กัดซะเรียบร้อย เต่านอนหงายไปเลยนะครับ จมใต้ท้องพื้นน้ำไปเลย โอเคครับ ชนะอย่างสวยงาม อ่า โจมตีแรงนะ แต่เลือดตัวนี้มันไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ ดีใจ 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 โอเคครับ รับดีเอ็นเอม่วงอีก ห้าสิบ ไปต่อกันรอบสุดท้ายแล้ว อ่า รอบนี้เป็นตัวผสม หอยปลาหมึกก่อนเลย แล้วก็ เจ้าไฮโน แล้วก็เต่า มา ใครจะเริ่มก่อน เราเริ่มก่อนชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้ม เปลี่ยนตัวน้ำตื้นมา เจ้าเมกาโลดอน ตีมาหนึ่งด้วย โอเค เอาอย่างนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนเต่าแล้วก็ตีได้เลยเนี่ย ขอเปลี่ยนเต่า แล้วก็จัดเลยสองแต้มไป โอ้แบบรวดเร็วเลยนะ ไปนอนซะ เต่าตบฉลามซะ โอเค เจ้าหมึกกล้วยของเขานะ ตัว Legendary ระดับสาม ตีมาสอง เราก็นอนสิครับ แต้มเขาหมด ไฮโน เราลงมา ก็จัดได้เลย ไป สองแต้ม ไปนอนซะ เรียบร้อย ตัวสุดท้ายเป็นตัวแนวปะการัง มีสาม แล้วก็จัดมาสามนะครับ แต้มหมด โอเค เดี๋ยวหอยปลาหมึกของเราปิดเกมเลย ลงมาก็จะมีห้าแต้ม จัดเลยครับ ห้าแต้มไป ไหลการป้องกัน ปรับเรียบร้อย ชนะไปทั้งสี่รอบนะครับ ของการตีแพ็คเจ้า hyneria นะครับ ก็แบบชิวๆเนาะ แพ็คนี้ ไปรับซองกัน ก็จะได้ ดี เอ็น เอ ม่วง เงินเขียว อาหาร แล้วก็การ์ดเจ้า hyneria ตัว Legendary ระดับหนึ่งนะครับ ตัวน้ำลึกได้มาอีกหนึ่งใบเนาะ แต้ม เจ ดับเบิลยู โห หกร้อยห้าสิบ ถือว่าเยอะนะครับอันนี้ ปลดล็อกอีกหนึ่งครั้ง โอเค เดี๋ยวค่อยไปปั้นต่อ ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คตัวใต้น้ำเจ้า hyneria นะ ก็ใช้เจ้า hyneria ล่าตัวมันเอง ก็ชิวๆนะครับแพ็คนี้ ก็น้องๆใครที่อยากจะได้เจ้าตัวใต้น้ำตัวนี้ก็มาล่ากันเลยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ